Accountingtong เรียนบัญชีภาษาอังกฤษแปลไทย โดยพี่ต้นกับพี่เซฟ ติวเตอร์แห่งมอแม่ฟ้าหลวง
Asset เท่ากับ liability บวก equity แค่นั้น แต่ถ้าสมการที่เราจะเอาไว้ลงบัญชีเนี่ย มันจะไม่ใช่สามตัวนี้ มันจะแบ่งบัญชีเป็นหกหมวด อ่ะ มันจะแบ่งบัญชีเป็นหกหมวด ก็คือ asset เท่ากับ liability เหมือนเดิม และทีเนี้ย equity อ่ะ เวลาลงบัญชีเราจะไม่เอา equity ไปลง เพราะว่ามันกว้างไป เราก็เขาก็เลยเอาไส้ในของ equity อ่ะ มาใส่แทน ซึ่งไส้ในมันมีสี่ตัว ก็คือตัวแรก owner owner capital ลบ owner withdrawal บวก revenue ลบ expense เนี่ย มันจะแบ่งเป็นหกหมวดนี้ ซึ่งถ้าเป็นบทที่หนึ่งเนี่ย เราเอาแค่สมการเนี้ยไปลงบัญชีเลยก็ได้ แต่ทีเนี้ยพี่ขอสอนควบไปเลยบทสอง พอเราแบ่งบัญชีเป็นหกหมวดเสร็จปุ๊บ พี่จะให้เราแยกแยกฝั่งนะแยกฝั่งไว้ลงบัญชี บัญชีเนี่ยจะมีแค่สองฝั่งเท่านั้นนะซึ่งอันเนี้ยก็จะมีเดบิตกับเครดิต ซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ในบทสองแล้ว แต่พี่จะให้วิเคราะห์ตั้งแต่บทแรกเลย เดบิตแปลว่าอะไร อย่าไปแปลว่าบัตรกดเงินสดอะไรเงี้ย เครดิตบัตรเอาของมาก่อนค่อยไปจ่ายอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือคำว่าเดบิตเครดิตเนี่ยมันมันมีแค่ว่าเดบิตแปลว่าซ้าย เครดิตแปลว่าขวา บัญชีมีแค่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มีสองฝั่ง โอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าไอ้บัญชีหกตัวเนี้ย ตัวไหนบ้างอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ตัวไหนบ้างอยู่ฝั่งขวา วิธีการดูไม่ยาก ถ้าเราอยากจะดูว่าบัญชีตัวไหนอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราจะต้องทำให้สมการเนี้ยเป็นบวกให้หมด ซึ่ง asset อะเป็นบวกอยู่แล้ว อ่า liability ก็เป็นบวก owner cap บวก ไอ้ตัวนี้เป็นลบ ทำยังไงให้ลบกลายเป็นบวก เราต้องย้ายฝั่ง เอ๊ะเคยมีคนตอบพี่เอาลบหนึ่งไปคูณ ตัวนี้จะกลายเป็นบวกก็จริง <laughs> แต่ตัวอื่นจะกลายเป็นลบหมด เพราะคูณมึงต้องคูณทั้งสมการ <laughs> อ่ะดังนั้นถ้าเราอยากทำให้มันบวก เราต้องย้ายให้มันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นั่นหมายความว่าฝั่งซ้ายจะมี asset บวก withdrawal แล้วก็บวก expense อ่ะ expense เป็นลบก็ต้องย้ายไปเป็นบวกนะส่วนฝั่งขวาก็ตัวที่เหลือเลยที่เป็นบวกอยู่แล้ว liability บวก owner cap พี่ขอย่อ แล้วก็บวก revenue ดังนั้นสามตัวนี้เป็นบัญชีที่อยู่ฝั่งซ้าย อันนี้เป็นบัญชีที่อยู่ฝั่งขวา ซึ่งอันนี้จะเอาไว้วิเคราะห์บทสองคุณสมบัติของมันถามว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย มันมีคุณสมบัติอะไร สามตัวเนี้ย ถ้ามันอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ย คือเวลามันเพิ่มอ่ะอ่ะมันก็จะลงฝั่งซ้าย นะหรือเราจะเรียกว่าฝั่งเดบิตก็ได้โอเคแต่เราคงสงสัยนะมันเพิ่มได้ยังไง ซึ่งมันเพิ่มมันลดได้ยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน เอากฎ อันนี้คือกฎของมัน เอากฎมันไปก่อน โอเคอ่ะแต่ถ้ามันลดนะลดมันจะลงฝั่งขวาอ่ะหรือเรียกว่าฝั่งเครดิตก็ได้ ให้จำอย่างนี้ อยู่ฝั่งไหนก็เพิ่มฝั่งนั้นนะโอเค ถ้ามันลดมันก็ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งสามตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันเพิ่มอ่ะมันเป็นบัญชีที่อยู่ฝั่งขวา ดังนั้นถ้ามันเพิ่มก็ลงฝั่งขวาอ่ะแต่ถ้ามันลดก็ย้ายฝั่ง ลงฝั่งซ้ายโอเคอ่ะพี่จะให้เราจดอันนี้ไปก่อนเป็นกฎของมัน แล้วเดี๋ยวจบช็อตนี้พี่จะสอนนะมันเพิ่มมันลดได้ยังไงโอเคพี่สรุปบัญชีหกหมวดไว้ ก็คือพี่แนะนำให้เราแทรกหน้าเป็นแบบว่า อันนี้ไปแทรกในไฟล์หนังสือพี่นะนะ แต่ทุกคนต้องไปจดกลับมานะโอเคเพราะเนี้ยพี่สรุปให้เลยว่าบัญชีแต่ละตัวมีอะไรบ้าง แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยโอเคอ่ะอันเนี้ยเราโหลดมา แล้วเราเอาไว้ดูโอเคเดี๋ยวเราต้องใช้ตอนทำโจทย์โอเค เพราะว่าถึงเวลาเราทำโจทย์อะเราจะต้องมาดูว่าบัญชีแต่ละตัวมันอยู่ในหมวดไหน อ่ะ อ่ะโหลดมาเลย ตอนนี้เลย โหลดแล้วก็แทรกไว้ในไฟล์หนังสือพี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพูดเรื่องอันนี้ให้ฟังอีกรอบก่อนที่เราจะไปทำ นะสินทรัพย์นะทรัพยากรเราก็จะมีพวกนี้แหละโอเคเงินลูกหนี้ นะกระดาษปากกา equipment ซึ่งอันนี้ฟังอย่างเดียวก็ได้ โอเค withdrawal เจ้าของถอนหุ้น ซึ่งอันนี้พี่เขียนไม่ keyword ไว้ให้ นะ เป็นคำว่าถอน เป็นคำว่า withdrawing หรือเป็นคำว่า transfer รู้จักคำว่า transfer ไหม โอน โอนเงินกลับไปให้เจ้าของอะไรประมาณนี้
มันไม่ได้แปลว่าแลกเปลี่ยนเหรอพี่
ไม่ transfer แปลว่าโอน แลกเปลี่ยนคือ exchange
อ๋อ
เออ อ่ะ แล้วก็อันเนี้ยค่าใช้จ่าย ถ้าสมมุติเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นค่าใช้จ่ายไหม พี่สรุปมาให้แล้วว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเวลาเราไปแปลโจทย์ เราเจอค่าเนี้ยเอ้ย เป็นสินทรัพย์ หรือว่าเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าสมมุติเราคิดว่าเรายังคิดมันไม่ออก เรามาดูจากตรงนี้ได้ ซึ่งพี่เน้นอีกรอบค่าใช้จ่ายก็คือสิ่งเราไปใช้ โอเค อ่า ค่าจ้างเนี่ยก็ใช้คน โอเค ไอ้พวกนี้ก็ใช้บริการ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า อ่ะ สังเกตง่ายๆนะ ค่าใช้จ่ายคือสิ่งที่เราไม่ได้ เราไม่ได้ทำเองอะ จะต้องมีคนอื่นมาทำให้เราอะ อ่ะ อ่ะ แล้วก็เจ้าหนี้นะ payable ทั้งหลายและ unearned อ่ะ capital นะ เจ้าของถือหุ้น อ่ะ keyword พี่ก็ให้มาละ ทำยังไงเจ้าของถึงจะได้ถือหุ้น ก็คือไปลงทุน deposit แปลว่าอะไร ฝากนะ ก็คือฝากเงินเข้าบัญชีบริษัทอ่ะ ก็คือโอนเงินไปให้บริษัทอ่ะ เหมือนกับ transfer to company เลยนะ โอนเงินไปให้บริษัทก็ถือว่าเป็นการลงทุน เอาง่ายๆเจ้าของจะได้ถือหุ้นก็ต่อเมื่อมึงเอาอะไรสักอย่างไปให้บริษัท โอเค เขาก็จะให้เราถือหุ้นเลย และต้องเป็นสิ่งที่เขาจำเป็นต้องได้นะอย่างเช่นพี่จะไปถือหุ้นบริษัททูอย่างเงี้ย พี่บอกอ่ะผมขอลงทุนเป็นเครื่องบิน ก็บอกมึงเอามาให้กูทำไม <laughs> เออ ต้องเป็นของที่เขาต้องการ อย่างเช่นพี่บอกกูให้มึงเป็นเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ย เออ เขาบอกเขาเอา เพราะมันต้องไปทำอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย เออ จริงจริงเสาไฟฟ้าเหรอวะ <laughs> เออ ช่างเถอะ พูดเล่นๆแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ถ้าเป็น revenue เนี่ย ถามว่าเราจะมีรายได้ตอนไหน ก็คือที่พี่เน้นก็คือทำงานเนี่ย ซึ่ง revenue มันก็จะมีเนี่ย อย่าง provide service อย่างเงี้ย ก็จะแปลว่าให้บริการทำงานเหมือนกัน ให้บริการ complete service ก็แปลว่าทำงาน โอเค อ่า fee earn ก็เป็น ค่าบริการจากงาน อ่า ดังนั้น revenue พี่เน้นตรงนี้ว่า อะไรก็ตามที่เราเป็นคนไปทำงาน ถึงจะเป็นรายได้
ถ้าน้องๆเรียนแล้วสนุกและได้ความรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือสนับสนุนพี่โดยการซื้อ Ebook เล่มละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เนื้อหาเรียนจนจบพื้นฐาน